นะครับ สิ่งนักลุยครับผม รอดบ่รอดเปล่า บิ๊กไปนะครับ
รอด
ไปได้ก็ไปน่าจะไปเซนนี้ได้แต่บ้านกุดเพิงน่าจะท่วมบ่ อีกนะครับผม เดี๋ยวหาย่างไงเบิ้ง ครับ เก็บผลไม้ปีหน้านะครับผมอันผลไม้ก็ยากนะครับที่จะได้ไปนะเอามันเหรียญน้ำเสร็จแล้ว คนไม่ยากนะครับที่อันที่ได้ไปนะปีหน้าเพราะว่า เขาเริ่มเจียน คัดคนงานแล้วนะเพราะว่า คนงานน่ะส่วนหลายคนไม่มาแล้วมันขาดทุนนะครับ มันขาดทุนหลาย แล้วก็เลยต้องพระเจ้าที่คัดคนนะครับ คนใหม่ก็ต้องมีคนเก่าหรือคนเก่าต้องเซ็นรับรองนะครับผมผู้ใดเอาไปผู้นั้นก็ต้องดูแลกันนะครับห้ามให้ขาดทุนสินะ น่าจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับมึง โคตรแรงอ่ะ แล้วคนเก่าเซ็นรับรอง คนเก่าเซ็นรับรองแล้วก็ต้องดูแลกันนะครับเพราะว่าปีนี้หัวหน้าเพิ่นจะรับคนงาน อันหันบ่ได้นะครับรับคนงานไม่บ่ค่อยรับนะครับนอกจากที่เซ็นรับรองกันโคตรรอรถก็ลูกรถมา เลยครับ ดูคันนี้จะผ่านนะครับ โอ้แรงเว้ย โก้ไปยังมา ไปเบื้องหน้าบ่ หน้าหัวบ้านนั่นน่ะ
วะไม่ได้มองนี่แหละแห้งน่ะ
โอ้เนาะ
โอ้ตัวนี้กล้าไปสีเรา
โหดใช่ปะ
<laughs> เอ้า กลับมา
เบิ้งรถเมล์มา
ดูทายาท
ก็แต่ยานเลี้ยงนี่นะ เดี๋ยวทางก็ขาดแล้วก็
เอาหุ่นก็ความผู้หันกันเลย
น่าจะขาดทางนะฮะ
ผมพูดเนื้อบ่ทวงมันไปไหนมันมีมองนี่แหละแห้ง
เอ้ยเนาะ โอเคเอาครับว่า
คือเมาด้วย โอ้ ไปสู้เจ้า
โอ้แน่นอนนะแม่เจ้า ครับผมมองนี่หนักนะทางก็ที่
แล้ว
ทางไปทางขาดเลยนะครับ
อันนี้ไปไม่ได้นะ
นี่ครับผม เอาตามนั้นเนาะคนงานคนไม่นะครับเดี๋ยวเพราะว่าหัวหน้าเขาต้องพิจารณานะครับเพราะว่าถ้าขาดทุนมาแล้วมันยากบริษัทนะ เรา คนไม่กันหันนะครับ ยากบริษัทคนไม่เข้ามาปุ๊บเรามันก็เซียน หนักเนี่ยนะครับเพราะว่าไอ้ หน้าครับ ทางก็จะขาดไปเลยครับ พอหัวหน้าเขาต้องพิจารณานะครับปีนี้ครับว่ารับมาทุกปีทุกปีแล้วมันเกิดปัญหานะครับ <coughs> คือจังปัญหาปีนี้นะผมเคยได้ยินว่าแบบ อะไรวะปัญหาปีนี้คือผมเคยได้ยินมาเป็นแบบที่ว่าเก็บบักไม้บ่ได้ใช่ไหมครับ เก็บบักไม้บ่ ขาดทุนเขาเอิ้นว่าเก็บบักไม้ขาดทุนว่าบ่ได้ตามเป้าสินะแล้วก็เลยแบบ ไอ้แบบไดล่ะ แบบไอ้บริษัทมันเขาคิดว่าบริษัทจะซอยมาพอซอยปุ๊บเราสังเกตกับไอ้คนที่เก็บบักไม้นะครับบืนตายแล้วเราไล่ได้เงินหลุยนี้แค่ได้เงินหมื่นเนี่ย พอได้เงินหมื่นนึงปุ๊บบริษัทบ่ซอยได้ครับบริษัทที่ไปซอยไอ้พวกคนที่ขาดทุนพอไอ้คนที่ขาดทุนซอยเนี่ยปุ๊บ คือปัญหานี่ผมก็เคยได้ยินมาแล้วแล้ว พอเขาซอยปุ๊บมันมาซอยแล้วนี่พอเงินมันเหลือนี่ครับหักค่ากินค่าอยู่ค่าบ้านค่าน้ำมันแล้ว เบิ่งรถทางหลังลูกหลบรถพัดแม่ แล้วอันก็เลยอันนั้นนะครับอันพอ อันขาดทุนปุ๊บเป็นปะแล้วบริษัทซอยแล้วเอาไปเอามันอ่ะเงินที่ได้อ่ะได้หลายก็คนที่บืนตายเก็บบักไม้ เงินที่มันเหลือนะอาที่เหลือ20,000จังจ้ะ เหลือ20,000 30,000ไปใช่ไหมแล้วคนที่ไส้หนีหลุย แล้วเขาก็ให้เหลือแค่หมื่นเดียวบริษัทบ่ซอยเด้ ก็ที่ได้คุณที่ได้เงินแค่หมื่นเดียวนั่นกลับบ้าน นะมันเป็นประเด็นนี้แล้วนี่เขาก็เลยที่คัดคน ที่บ่ให้ขาดทุนใช่ไหมครับหัวหน้าเขาเจ้าที่คัดคนหาคนไปนะครับอันคนไม่ก็ต้องหาคนเก่า หาคนที่รู้จักเพื่อเซ็นรับรองกันไปนะครับ แต่อย่ามาฝากคำสวยได้คำสวยบ่เซ็นรับรองผู้ใดบ่ได้นะครับแต่ว่าคำสวยก็ยังเอาตัวเจ้าของบ่รอดอยู่เลยนะพี่น้องนะ ครับผมเอาตามนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบื้องน้ำก่อน บรรยากาศดีๆ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายมีอะไรศึกษาหาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ